สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตั๊กแตนก็จะพาทุกคนมาชมภาพความประทับใจนะคะ ระหว่างพี่น้องนะคะของตั๊กแตนเองนะคะ นั่นก็คือครอบครัวพี่ทิดหารนะคะ พี่นางเหมียวนะคะ ซึ่งก็มีลูกๆอีกสามคนนะคะ ซึ่งแตนกลับบ้านมาครั้งไหนเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอนะคะ ในฐานะที่เป็นพี่น้องกันนะคะ แต่มาครั้งนี้เนี่ยก็แทบไม่ได้บอก เออแบบนู่นนี่นั่นคือแบบ ใดๆก็คือพี่เขาจะทำกับข้าวรอตลอดเลย แล้วก็โดยที่แบบ โดยเราแบบไม่ได้สั่งเราก็ขี้เกรงใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบ ต้องบอกเลยว่า พี่ทิดหารกับพี่นางเหมียวนะเป็นคนที่ดูแลแตนมาตลอดเวลาเวลาไหนวันไหนหรือว่าช่วงไหนที่แตนมีโอกาสได้กลับบ้าน พี่เขาก็จะดูแลอย่างเงี้ยเสมอต้นเสมอปลายตลอดแล้วก็ทุกครั้งแล้วก็ไม่เคยร้องขอเลย แล้วก็พี่เขาก็ทำด้วยใจ แค่รู้ว่าแตนมาแตนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ความอบอุ่นตรงเนี้ยแตนได้รับเสมอตลอดจนทีมงานทุกคนก็ยังรับรู้แล้วก็รู้สึกได้กับข้าวถึงแม้ว่าจะเป็นกับข้าวบ้านๆนะคะ แต่จะบอกเลยว่าทุกอย่างพอทำด้วยใจพอแบบ เราได้กินแล้วแบบ มันสื่อถึงกันได้มันอร่อยมากแล้วมีความสุขมากนะคะ ถือว่าเป็นมื้อพิเศษเป็นมื้อที่สำคัญนะคะสำหรับจิตใจแตนแตนก็เลยอยากจะเก็บ โมเมนต์เนี้ย เอาไว้ดูเวลาตัวเองแก่เนาะ วันไหนที่เรามีอายุอะไรเงี้ยเราก็ย้อนมาดูก็หวังว่าทุกคนคงจะยิ้มไปกับแตนด้วยนะคะ ก็กินข้าวปั้นกินข้าวกันไปนั่งคุยกันไปนะฮะพอกินข้าวเสร็จแล้วก็เอ่อนั่งคุยนั่ง เอ่อเมานั่งโม้กันสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเป็น พี่เป็นน้องนะคะของครอบครัวนะคะสนุกสนานถามก็เรียกว่าอะไรถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะก็ต้อง วันเนี้ยแตนจะบอกเลยว่า พี่ทิศเนี่ยกับพี่นางเหมียวเนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายกับแตนตลอดเวลาเลยจริงๆตลอดที่แตนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมาเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ถ่ายภาพที่ระลึกกันไว้นะคะเนี่ยเพื่อเป็นความทรงจำนะคะนี่ภาพพี่นางเหมียวกับภาพพี่ทิดหารเขาอยู่กันตั้งแต่นู้นเลย
เป้าหมายอีกกิโลกว่าใช่ไหม
แตนยังไม่ได้เป็นนักร้องเลย <laughs> นี่คือพี่ชายหน้าเหมือนกันไหมคะนี่ หน้าก็จะใหญ่ๆเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เนี่ยเข้าไปหายายยวนนะคะยายยวนก็นอนแล้วนะคะวันนั้นเนี่ย ก็เข้าไปปลุกแก <laughs> ยายยวนหน้าง่วงมากนะคะก็ กำลังใจเนาะเข้ามากอดมาหอมอะไรสักนิดนึงก็โอเคแล้วค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยากจะอวดนะคะทุกๆคนนะฮะต้องบอกว่า แม่ของแตนเป็นคนนอนเร็วมากนอนแต่หัวค่ำทุ่มสองทุ่มนี่ก็คือหลับแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเอ่อตอนแรกนึกว่าพ่อหลับไปแล้วไม่ได้เดินไปหาพ่อแล้วพ่อสงสัยแบบ ได้ยินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วพ่อก็เดินมาหาหลังจากนั้นก็เลยแบบเออ เข้าไปถ่ายรูปกับพ่อไว้ซะหน่อย แต่พ่อแตนเขาก็จะเป็นคนแบบว่า อาการจะเหมือนคนมึนเมาตลอดเวลานะ <laughs> อันนี้คือดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า ก็มีอาการนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ทานเยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่อำนวยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็มาอ้อน มาอ้อนขอรถคันใหม่ <laughs> ซึ่งเข็ดอยู่ เข็ดอยู่ รถไปชนมานะฮะ ไม่ตายก็บุญแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้รถก็เอาคืนไม่ได้ สภาพยับเยิน เราก็เลยแบบพี่ชาย พี่สาวก็บอกว่า เอ้ย อย่าพึ่งนะอะไร อย่าพึ่งแบบให้หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแกจะไปขับนู่นเนี่ย เพราะว่าแก่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือน่าจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้วแหละ เริ่มมาอ้อน เริ่มแบบ อยากจะได้รถ คันใหม่ ขอเป็นกระบะแบบ สี่ที่นั่งอะไรแบบเนี้ย อืม ก็อ้อนนู่นนี่นั่น แต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้บอกแกว่าจะเอายังไง แต่ที่แน่ๆใจถามว่าอยากให้ขับไหม ไม่อยากให้ขับแล้ว เพราะว่าแก่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เจอกับลูกชายนี่ ลูกชายที่แตนรับเป็นลูกนะคะ อีกหนึ่งคน เพราะว่าพ่อเขาได้สูญเสียไปแล้วนะคะ ก็คือพี่ชายของแตนเองนะคะ พี่ชายคนกลาง พี่น้อยนะคะ อันนี้คือลูกพี่น้อย เป็นมรดกตกทอด เพียงชิ้นเดียวจากพี่น้อยนะคะ ที่ ทำให้เราคิดถึงพี่ชายเรานะฮะ ก็เนี่ยแหละ น้องเจนะคะ ก็จะดูแลกันไปนะคะ นี่มาทิ้งท้ายด้วย สาวน้อย สาวน้อย ลูกสาวพี่ทิดหารกับพี่นางเหมียวนะคะ สาวน้อยส้มโอ คนนี้เต้นเก่งนะ มีแววจะเหมือนตั๊กแตนนะเนี่ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเขานะคะ ว่าเขาจะไปได้ระดับไหนนะคะ เต้นเก่ง กล้าร้องเพลง กล้าแสดงออก นู่นนี่นั่น ก็น่ารักนะคะ เรียนเก่งด้วยนะคะ ที่สำคัญ ชื่อน้องส้มโอนะคะ ก็เนี่ยก็หยอกหลานกอดหลานถ่ายรูปนะ เป็นโมเมนต์ที่แบบว่า ประทับใจไว้ก็แล้วกันนะฮะ นี่มาดูแตนแซวหลานค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบสามค่ะ
สิบสามปี
ใช่
ตอนนี้สิบสามแล้ว เป็นสาวแล้ว
ใช่ค่ะ
ฟังอาดีๆเด้อ ฟังไหม
ฟังค่ะ
อย่าพึ่งมีผัวเด้อ
อะไรนะอะไรนะ
อย่าพึ่งมีผัวเด้
เออ
อ
จ้า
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 หยอกหลาน <laughs> ส้มโอ
ที่ผ่านมาเพื่อนนางมันแล้ว
วาย
วาย
อายุเท่ากันเลย
เพื่อนกันมันแล้ว
อืม
แต่ไม่ต้องรีบนะลูก
ไม่รีบค่ะไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ หลังจากนั้นนะคะ เราทานอาหารมื้อค่ำกันเสร็จแล้ว ก็ล่ำลานะคะ กับครอบครัวนะคะ กับพี่ชายพี่สะใภ้นะคะ ขอบคุณความทรงจำดีๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กิ้งกิ้ง กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ